เหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ ตอนนี้เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการขยายผลเหตุลอบยิงและขว้างระเบิดใส่ฐานปฏิบัติการ 5 จุดนะครับ อยู่ในพื้นที่อำเภอของจังหวัดนราธิวาส เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็มีอาสาสมัครทหารพรานบาดเจ็บไป1นายครับ ชุดเก็บกู้ทำลายวัตถุระเบิดและชุดพิสูจน์หลักฐาน 10 จังหวัดนราธิวาสเข้าไปตรวจสอบฐานปฏิบัติการบ้านบือแนยือลาโมงหมู่ที่ 2 ตำบลมารือโบออก อำเภอรือเสาะจังหวัดนราธิวาสครับ เข้าไปรวบรวมหลักฐาน หลังจากช่วงกลางดึก 1 ตุลาคมที่ผ่านมา มีผู้ก่อเหตุยิงอาวุธสงครามเข้าใส่ การลงพื้นที่ก็มีทหารและฝ่ายปกครองปิดกั้นเส้นทางนะครับ เพื่อรักษาความปลอดภัยให้ด้วย เนื่องจากเกรงว่าจะเป็นแผนซุ่มทำร้ายเจ้าหน้าที่ขณะเข้าไปตรวจสอบพื้นที่ ผู้ก่อเหตุลอบยิงและขว้างระเบิดเข้าใส่ฐานปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่ในจังหวัดนราธิวาสรวม 5 จุดด้วยกันครับ กระจายอยู่ในพื้นที่ 5 อำเภอ ประกอบไปด้วยจุดที่ 1 ก็คือลอบยิงใส่ฐานเจ้าหน้าที่หมู่บ้านป้องกันตนเองชายแดนหรือว่าบชด.บริเวณบ้านนูโระตำบลโละจูดอำเภอแว้ง จุดที่ 2 ก็คือลอบขว้างระเบิดบริเวณฐานชุดปฏิบัติการประจำตำบลศรีสาครในพื้นที่บ้านไอแยงตำบลศรีสาครอำเภอศรีสาครครับ จุดที่ 3 ลอบยิงใส่ชุดคุ้มครองตำบลกาลิซาครับ พื้นที่บ้านกาเดงตำบลกาลิซาอำเภอระแงะ จุดที่ 4 ลอบยิงใส่สถานีตำรวจภูธรจะแนะ พื้นที่บ้านมะนังกาแยงตำบลจะแนะอำเภอจะแนะ แล้วก็จุดที่ 5 ลอบยิงด่านตรวจ 3 ฝ่ายเจ้าพระยา จุดนี้จุดเดียวก็มีอาสาสมัครทหารพรานบุญยฤทธิ์ศรีเจริญได้รับบาดเจ็บด้วยนะครับ ก่อนหน้านี้หน่วยงานความมั่นคงได้แจ้งเตือนเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานให้ระมัดระวังการก่อเหตุของกลุ่มแนวร่วมที่จะสร้างสถานการณ์ความรุนแรง แสดงศักยภาพของกลุ่มเพื่อที่จะตอบโต้เจ้าหน้าที่ เพราะมีการก่อเหตุลักษณะเดียวกันทั้งในพื้นที่จังหวัดปัตตานียะลา แล้วก็ที่จังหวัดนราธิวาสด้วยนะครับ
ส่วนที่จังหวัดยะลาครับตอนนี้ก็มีการยกระดับการตรวจเข้มตามจุดต่างๆนะครับโดยเฉพาะด่าน4มุมเมืองที่จะเข้าในตัวเมืองจังหวัดยะลาครับก็มีการเพิ่มการตรวจตรายานพาหนะทุกชนิดโดยเน้นรถยนต์และรถจักรยานยนต์เป็นรถเป้าหมายและก็มีการตรวจบุคคลด้วยนะครับนอกจากนี้ยังมีการตั้งจุดตรวจจุดสกัดในเส้นทางหลักเส้นทางรองและเส้นทางในหมู่บ้านเพื่อที่จะดูแลความปลอดภัยสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนครับหลังจากที่เกิดเหตุนะครับเรื่องของการก่อความไม่สงบในช่วงกลางดึกของวันที่ 30 กันยายนและวันที่ 1 ตุลาคมที่ผ่านมาในพื้นที่อำเภอยะหาและอำเภอเมืองยะลาครับ นอกจากนี้ครับยังมีกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารฝ่ายปกครองจัดชุดลาดตระเวนขนาดเล็กนะครับก็เป็นรถจักรยานยนต์รถยนต์ออกตั้งด่านลอยในเส้นทางย่อยรอบนอกเขตเทศบาลนครยะลาเพื่อที่จะตัดความอิสระในการเคลื่อนไหวของกลุ่มผู้ไม่หวังดีด้วยครับ